มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมองยังไงก็ยิ่งจะชอบ
วันเดียววาระเดียวจัดไปจัดให้จัดเต็ม3บุญ3พิธี3ยก ยกฐานะยกระดับชีวิต
ยกยกยก
มันแน่นอก ก็ยกออก
สามบุญสามพิธีสามยก ยกช่อฟ้า ยกฉัตรพระประธาน ยกพระประธานโบสถ์
มันแน่นอก
ว้าวพระประธานองค์ใหญ่ใหญ่
สามบุญสามพิธีสามยก
วันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภา 60 นี้ เชิญมายกช่อฟ้าด้วยกันนะคะ
ยกฉัตรพระประธาน ยกพระประธานโบสถ์
ว้าวพระประธานองค์ใหญ่ใหญ่
ห้ามพลาด บุญใหญ่ที่ใครๆก็ปรารถนา
ณ วัดกุสาวดี ตำบลกอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี โทร 085-970-5363
ขอให้รวยให้รวย รับแจกวัตถุมงคลและปะพรมน้ำมนต์สาธุชนพระช่วย เดินสายปลอดภัยไม่ได้สวยค้าขายร่ำรวยทั้งถูกหวยเบอร์ใหญ่เพียง
อย่าพลาด สามบุญสามพิธีสามยก ยกพระ ยกฐานะ ยกระดับชีวิต พระประธานคู่โบสถ์บุญคู่คุณตลอดไป มายกพระประธานด้วยกันนะคะ
ยกฉัตรพระประธานโบสถ์ชีวิตรุ่งโรจน์การงานรุ่งเรือง
เชิญมาร่วมยกฉัตรพระประธานกันนะคะ
ยกช่อฟ้ามหาเสน่ห์ วันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภา เชิญมายกช่อฟ้าด้วยกันนะคะ ณ วัดกุสาวดี กาญจนบุรี เชิญมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ